สวัสดีครับ สวดมนต์กิจกรรมความเพียร พระปิดตายอดเศรษฐีลาวและหลวงปู่ทวด ครั้งที่ ห้าสิบเก้า วันที่ เจ็ด มกราคม สองห้าหกแปด ครับ บัดนี้เป็นครั้งที่ ห้าสิบเก้า ตรงกับวันที่ เจ็ด มกราคม สองห้าหกเก้า ข้าพเจ้านาย BanyaphonSittiju ขอเปล่งวาจาสาธยาย พุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระกวัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน องค์หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā.
บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหัตถาภิกขุสังเขนะสติงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนยาภิกขุสังคัญจะอัตโขจตุนังสุทวาสกายิกานังทิวานังเอตตะโหสิอยังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายาภิกขุสังคัญจะยานุนะมะยัมปิเยนะภควาตินุปสังกมัยยมะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัญเจกาคาถาภาสยามาติ อาตโคตาเทวตาสยถปินามะวะละวาปุริโสสมัจจิตังวาพหังปัสสารยะภาสาริตังวาพหังสมิจจยะเอวเมวะสุทธวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอาตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอาทังสุเอตามันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาทังอภาสีมหาสมโยภมานาสมิงเทวกยาสมาคตาอาหัตตมหะอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราหิตสังคันติ อาตโขอปราทิวตาภควโต สันติเกอิมังคาทังอภาสิตตระภิกขโวสมาทหังสุ จิตังอัตโนชุกมะกังสุสารติวาเนตานิคหิตวาอินตริยานิอารักขันติปันติตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาคีลังเชตวาปาลิคังอินตคีลังโอหัจจมะเมชาเตจรันติสุธาวิมาลาจหุมตา สุทันตาสุสูนาคาติอาตโคอาวราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสันติอบายภูมิง ปะหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริภูเรนสันตินติ อาจโขภควาภิกขุอามันเตสีเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายาภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุนติตามทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุง สยถาปิมยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติ อนาคตมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติสยถาปิมยหัง เอตระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเตสินสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทสาธุกังมนสิกโรธาภาสินสามีติเอวังบันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกมานุกัสสามิยะถาภุมาตทัสสิตาเยสิตาคีเทคะปรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวสัลลินาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาธรรมนาสาสุทาวิปัสสนามนาวิลา พิญโยปัญญสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกยาอภิกันตาเตวิชานาทภิกขโวเตจะอัตตปมักกรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง เตสัมปตุระหุยานังอมนุสานัทสนังอเปเกสัตตมัตถคุงสหัสสังอัฏฐสตริงสตังเอเคสหัสสานังอมนุสนามัทสุงอเปเกนันตมัตถคุงทิสาสภาภูตาอาหุง ตัญจะสพังอภิญญายะววกิตตวานาจักขุมาตโตอมันตยิสทาสาวเกสาสเนระเตมะเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุพโสสตตาสหสาวยคาภุมา กปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสาสิโนโมทัมมนาอภิกามุภิกขุนังสามิติงวนัง จะสหสาเหมวตายคานานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสาสิโนโมทัมมนาอภิกามุภิกขุนังสามิติงวนัง สาตาคิราติสหสายคานานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสามิติงวนังอิเจเตโสลสสหสายคานานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสสิโน โมทมานาอภิกามุภิกขุนังสามิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายคานานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสามิติงวนัง กุมพิโรราชากาหิโกเวปุลสนิเวสนังพิญโยนังสตะสหสังยคานังปริยุปาสติ กุมพิโรราชากหิโกโสภคะสามิติงวนังปุริมันจติสังราชาทัตตระโตปสาสติคันธปนังอธิปติมหาราชายะสสิโสปุตตปิตัสสะพะหะโวอินทมนามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสสิโนโมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนังทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตปัสสาสติกุมมันทานังอธิปติมหาราชายะสสิโส ปุตตปิตัสสะพะหะโวอินทมนามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสามิติงวนังปาชิมันจติสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคนังอธิปติมหาราชายะสสิโสปุตตปิตัสสะพะหะโวอินทมนามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสามิติงวนัง อุตรัญจติสังราชากุเวโรตปัสสาสติยคานังอธิปติมหาราชายะสสิโสปุตตปิตัสสะพะหะโวอินทมนามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสามิติงวนัง ปุริมาทิสังทัตตระโตทคีเนนาวิรุณาโกปิชิเมนวิรูปโคกุเวโรอุตรังทิสังจตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทัทธลมนาอาทังสุวเนกปิลวัตเวเทสังมยาวิโนทัสสะอาหุวัญจนิกาสทามายากุเกนทุเวเกนทุวิภูจาวิวิโตสหจันทโนกามเสโทจากกินุคันทุนิคันทุจาปานาโทโอปมัญโยจะเทวสุโธจะมาตลิ จิตตเสโนจะคันทโพนะโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรูสุริยวชสาเอติทัญเยจราชาโนคันธภาสหราชุภิโมทมนาอภิกามุภิกขุนังสะมิติงวนังอาตาคูนาปัสสานาคาเวสลาสหตาจกา กัมภารสัตตราอาคูปยคาสหยาติพิยามุนาทัตตรถาจะอาคูนาคายะสสิโนเอราวโนมหานาโคโสภคาสามิติงวนัง เยนาคาราเชสหสาหรันติทิพาทิชาภคีวิสุทธจักขูเวหายะสาเทวนามัชปตาจิตราสุปนาอิทิเทสนามัง อาพยันตทานาคาราชานามาสีสุปันนโตเขมมะกาสีพุทโธสนาหิวาจาหิอุปวะหยันตานาคาสุปนาสรณมกังสุพุทธัง ชิตาวะชิระหะเทนะสมุทังอาสุราสิทธาภาตโรวาสวัสสิเทอิทิมันโทยะสาสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธนะเวคสาเวปชิติสุจิติจาปหาราโทนะมุจิสห สตัญจะภลิปุตตนังสเพเวโรจนามกาสันนหิตวาภาลิงเสนาระหุปะทะมุภาคมุงสมโยธานิภัตทันเตภิกขุนังสามิติงวนัง อาโปจะเทวาปะทวีจะเตโชวโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจยะสสะสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายะสสิโนทัสเสเตทัสสทากยาสเพนนัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยะสสิโน โมทมนาอภิกัมมุภิกขุนังสามิติงวนัง เวทูจะเทวาสหลีจะอาสมาจตุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมคูปุระหิตา สุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุระหิตานาคตานิปุระหิตวาอาคูมันทวลาหกา วสุนังวสโวเสโถสโกปะคะปุรินทโททัสเสเตทัสสทากยาสเพนะนัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสาสิโนโมทมนาอภิกัมมุภิกขุนังสามิติงวนัง อาทาคูสหภูเทวาชลมหิสิขาริวอาริตกาจโรชาจะอุมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมจะอาจุตาจะอเนชกา สุรยะรุจิราอาคูอาคูวสะวเนสิโนทัสเสเตทัสทากยาสเพนนัตตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสสิโนโมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง สมนามหาสมนามานุสามานุสุตมาคิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาทาคูหารโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายะสสิโนทัสเสเตทัสทากยาสเพนนัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสสิโนโมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณา อาคูเปคะนาสาสหโอทาตะไคหาปาโมคาอาคูเทววิจักขณาสธรรมตาหาราคชามิสกาจยสสิโนทานายังอาคาปัจจุโนโยทิสาอภิวสติทัสเสเตทัสทากยาสเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยะสสิโนโมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัตกาจยะสสิโนสัพพิตกาลมัสเสถาโจตินามาจะอาสวานิมานรติโนอาคูอาตาคูปรินิมิตาทัสเสเตทัสหกยาสเพนานัตตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยะสสิโนโมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง สัทเทเตเทวนิกายา สัพเพ นานัตตะวัณณิโน นามัญวะเยนะ อาคัจฉุง เยจัญเย สาทิสา สห ปวุฑฒชาติมะคีลัง โอฆะตินามะนาสวัง ทะเคโมคะตะรัง นาคัญจันทังวะ อาสิตาติตัง สุพรหมาปรมโตจะ พุทธาอิทธิมโตสหสนังกุมโรติโสจะโสภคะสามิติงวนัง สหัสสะพรหมโลกานังมหาพรหมาภิติทัตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยะสัสสิโสทัสเสธาอิสราอาคูปัจเจกวาสวัตติโนเตสัญจามัชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสพเพอภิกันเตสินเตเทเวสะพรหมเกมารสินาอภิกามิปัสสกนะหสามันทิยังเอทคันนะหัทพันตทะราคินะพันธมะทุโว สมันตาปริวาเรธามาโวมุญจิทะโกจินังอินทิตถามหาสิโนกันหาสินังอเปสยิปานินาตละมหาจะสรังกตวารเพระวังยะถาภวุสโกเมโคธนยันโตสวิจุโก ตาชาโสปจุทาวติสังกุโตอาสยังวเส ตันจะสพังอภิญญยวภกิตวานจักขุมาตโตอมันตยิสทาสาวเกสาสเนระเตมารเสนาอภิกันตาเตวิชานาทภิกขโว เตจะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสาสนังวีตราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสเพวิเชตาสังฆมาพยาธิตายาสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกเตชะเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตสะปสิทธิปสีเทวา นารายะปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกา สมุทาภูตุงคังคาจะสพพมชัยปสิทธิภวันตุเต ชัยชัยธรณีธรณีอุทธิอุทธีนาทีนาทีชัยชัยคคนละตนลานิไสนิไรไสเสนะเมรุราชพลนรชีชัยชัยคัมภีรสมภีนาเคนทนาสีปีศาจภูตกาลีชัยชัยทุนนิมิตาโรคีชัยชัยสิงคีสุธาธานามุคชาชัยชัยวรุณโมคสาตราชัยชัยจัมปาทินาคากุลขันโท ชัยชัยคชคนนตุรงสุกระผู้ชงสีหาพยคาทีปาชัยชัยวรุณมุขยาตาชิตชิตเสนารีปุณสุทธินรตีชัยชัยสุขาสุขาชีวีชัยชัยธรณีตะเลสทาสุชัยยาชัยชัยธรณีสานตินสทาชัยชัยมังกราชรัญญาภคเวชัยชัยวรุณยาเคชัยชัยรักขเสสุรภูชเตชะ ชัยชัยพระเมนทคณาชัยชัยราชาธิราชชัยชัยชัยปัทวิงสพังชัยชัยอาราหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยชัยมเหสุโรหะโรหารินเทวาชัยชัยรามาสุรโคชัยชัยนาโควิรุณหโควิรูปโคชันทิมารวิ อินโทจเวนเตโยจกุเวโรวรุโนปิจะอาคีวายโยจปาชุนโหกุมารโรทัตตรตโกอัทรสามหาเทวาสิทธิตาปะสะอาตโยอิสิโนสวกาสภาชยราโมภวันตุเตชยธรรมโมจะสังโฆจะทัสสะปะโลจะชัยกัง เอเตนะชัยเตเชนะชัยสุทธิภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชโยปิพุทธัสสะสิริมโต อะยังมารัสสะจะปะปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาพรหมคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอะยังมารัสสะจะปะปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอะยังมารัสสะจะปะปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอะยังมารัสสะจะปะปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอะยังมารัสสะจะปะปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถานาคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอะยังมารัสสะจะปะปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสัพพมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสักยานานันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังกีสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังคปโตปโมทติ สุนาขตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุทิตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทกินังกายกมังวาจากมังปทกินังปทกินังมโนกมังปณิทิเต ปทกินานิปทกินานิกตวาลาลพันตเทปทกิเนเตอัทลตาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเน อโรคาสุขิตาโหทาสหสเพหิยาติภิสุนันตุพนโตเยเทวาอาสมิงทาเนอธิคตาติคายุกาสตาโหตุสุขิตาโหตุสัพพทาราคันตุสัพพสัตตานังราคันตุชินะสาสนังยากาจิปัตนาเตสังสเพภูเรนตุมาโนราชา ยุตกะเลปวัสตุวสังวสาวราหกาโรคาจุปัทวาติสังนิวาเรนตุจัสสะพทากายาสุขังจิตตะสุขังอะระหันตุยะถาระหัง บทสวดธัมมนิยามสุตัง เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาสวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนาถปิณฑิกัสสะ อาราเมตตัตโขภควาภิกขุอามันเตสีภิกขโวติภัตตันเตเต ภัตทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ อุปาทวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธัมมังทิตตาธัมมนิยามตา สัพเพธัมมาอนัตสัพเพสังขาราอนิจจาติตังตถาคโตอภิสัมพุทธติอภิสัมเมเตอภิสัมพุทธิตวาอภิสัมเมตวาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภาชติอุทานีกโรติสัพเพสังขาราอนิจจาติ อุปาทวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมังทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุทธติอภิสัมเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสัมเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภาชติอุทานีกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทวา ภิกขเว ตถาคตานัง อนุปาทาวา ตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตา สัพเพธัมมาอนัตตาติตัง ตถาคโต อภิสัมพุชฌติ อภิสเมติ อภิสัมพุชิตวา อภิสเมตวา อาจิคติ เทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวราติวิภาชติ อุตานีกโรติ สัพเพธัมมาอนัตตาติอิธมะโวจะภควา อัตมนาเตภิกขุภะคะวะโตภาสีตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตัง นะนวาคะมะยะ นะปะฏิกังเข อนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยัตถตีตัมปะหีนันตัง อปตัญจะ อนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนัญจะโย ธัมมังตถาตถาวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปัง ตังวิธามนุปรูหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อเจวะกิจจมาตปังโกชัญญามะระณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโน สังคารันเตเนนะ มหาเสเนนะ มัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตมตันทิตัง ตังเว ภัทเทกรัตโตติ สันโต อจิคเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธัมมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อาวสังมยามะริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสนังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณะเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วะตะควรที่จะสังเวช อายังกายโยอาจีรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเภตวิญญาโน ครันปราศจากวิญญาณจุโธอันเขาทิ้งเสียแล้ว อัตถิเสสักติจักนอนทับปัตวิงซึ่งแผ่นดิน กะลิงคะรังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตตังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวายะธัมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วย่อมมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปาชิตตวานิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปะสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามะรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะริงสุจามะริสเรที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตะเถวะหังมริสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิญจิ ยังกิญจิกุสลังกัมมัง สัพเพหิ ภัตเตหิ กตัง ปุญญังโน อนุโมทันตุ สุนันตุ ภนโต เยเทวา อัสมิง ฐาเน อธิคตา ทีฆายุกา สัตตา โหตุ สุขิตา โหตุ ทุกขา ปมุญจันตุ มาตาปิตา สุขิตา โหตุ ทุกขา ปมุญจันตุ สัพเพญาติกา สุขิตา โหตุ ทุกขา ปมุญจันตุ สัพเพอญาติกา สุขิตา โหตุ ทุกขา ปมุญจันตุ สัพเพปิสา สัพเพยักขา สัพเพเปตา สุขิตา โหตุ ทุกขา ปมุญจันตุ สัพเพอาจาริยุปัชฌายะ สุขิตา โหตุ ทุกขา ปมุญจันตุ สัพเพนักขตา สุขิตา โหตุ ทุกขา ปมุญจันตุ สัพเพเทวา สุขิตา โหตุ ทุกขา ปมุญจันตุ สัพเพสามาตินัง สมิจจันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโต อคันติมายะ อิติภควา นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา ปะติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเรโพธิคะเร ตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะ ภวันตุปูชิตาโสถิงกโรนเตระ วิหารมันทะเลเทราจมัชฌานวกาจะภิกขโวสรามิกาธนปฏิอุปาสกา คามาจติสานิคมาจะอิสราสปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันตสัมภวาสังเสทชตาอาทโวปปาติกา นิยานิกังธมวรังปฏิจจเตสเพปิทุกขสะกรนตุสังขยัง ธาตุทีรังสตังตโมธมัทธราจปุครา สังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรคตุสัทธโมสัพเพปิธรรมจาริโน วุติงสัพพปุณยมะธัมเมอริยปเวทิเตปัสสนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสมาธารังปวิชันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุธิภาวายะสัตตนังสมิทังเนตุเมธนิง มาตาปิตาจะอัตตระชังนิจังระคันติบุตตกังเอวังธัมเมนะราชโนปชังระคันตุสัพพทา เทวตาอุญโยชนะคาถา ทุกขปตาจนิทุกขาปยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหนตุสพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอาเมหิสัมปตังปุญญสัมปทังสเวเทวานุโมทันตุ สัมปสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายะสีรังระคันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุคชันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถาโหตุสมังสุมังคลังระคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังระคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังระคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระคังมันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระคังมันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระคังมันทามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระคังมันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระคังมันทามิสัพพโส สัพเพพุทธา ภะละปัตตา ปัจเจกานัญจะยัง พะลัง อรหันตานัญจะเตเชนะ รักขัง บันทามิ สัพพโส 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 ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้ จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิ ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว ลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ สาธุ เรียบร้อยแล้วครับวันนี้ สวัสดีครับ